ทีนี้เนี่ยพอเราเข้าใจหลักการตรงนี้มันจะกลับมาที่คำถามที่ว่าเราจะใช้ time frame อะไรเหมาะกับการเทรดซึ่งคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่คนถามและพยายามจะหาคำตอบแค่คาดเค้นจากผมมากเลยว่าต้องเทรดทองคำใช้ time frame กี่กี่ชั่วโมงกี่นาทีเงี้ยซึ่งผมบอกแล้วว่ามันแล้วแต่กลยุทธ์แล้วแต่ระบบแล้วแต่การนำไปใช้ถ้าคุณหลักการง่ายๆนะ time frame ผมเคยอธิบายเรื่องนี้ไว้ใน YouTube แล้วนะไปดูคลิปเพิ่มเติมได้ สมมุติถ้าเป็น time frame ที่เล็กที่สุดคือหนึ่งนาทีใช่ไหมครับแต่มนุษย์เราเทรดไม่ได้หรอกแต่อย่างผมใช้ robot เนี่ยหนึ่งนาทีมันก็ทำงานได้แต่มนุษย์เลยอาจจะยากหน่อยหรือถ้าเกิดเรามองว่าใหญ่สุดเนี่ยเป็นระดับ week อ่ะไม่ต้องไปถึงเดือนหรอกเอาแค่ week ก็พอแล้วคุณจะเห็นว่าทั้งระดับนาทีระดับ week เนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เรียกว่ามีความละเอียดอันนี้เขาเรียกว่า high resolution หรือว่าละเอียดมากคำว่าละเอียดมากแปลว่าคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ดีเห็นความเป็น dynamic ได้ดีนะครับ ดังนั้นถ้าคุณต้องการดูการเปลี่ยนแปลงต้องการดู dynamic เนี่ยคุณก็ดูข้อมูลที่มันเป็น time frame เล็กที่มันละเอียดคุณจะได้ความเป็น dynamic เป็นปัจจุบันแต่ถ้าคุณต้องการความสม่ำเสมอหรือความ smooth เนี่ย smooth หรือสม่ำเสมอเนี่ยคุณก็ใช้ time frame ที่มันใหญ่ขึ้นเพราะว่าคุณทำการจัดกลุ่มจัดกลุ่มคืออะไรครับคือการลดทอนหรือว่าการ normalize นะครับหรือว่าการลดทอนนั่นเองคุณก็ต้องมีการแลกมาซึ่งความละเอียดเห็นไหมคุณจะไม่เห็นความละเอียดภายในแต่คุณจะเห็นแค่ข้อมูลที่เรียกว่า เป็นราคาปิดสุดท้ายหรือว่าอาจจะเห็นข้อมูลที่เป็นเป็น อ้างอิงที่เราเห็นอย่างเช่น Open High Low และ Close นะครับซึ่งถ้าคุณต้องการความ smooth ดูง่ายสบายตาคุณก็ใช้ time frame ใหญ่ นะครับแล้วก็ใช้ time frame ที่เรียกว่าเหมาะสมกับการวิเคราะห์ของเราแต่ถ้าคุณต้องการความเป็นปัจจุบันต้องการความละเอียดต้องการเห็นจังหวะในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในวันอย่างเงี้ยคุณก็ต้องใช้ time frame ที่มันเล็กเพื่อเป็น dynamic ถูกต้องไหมฮะเข้าใจไหมตรงนี้หลักการง่ายๆแค่นี้เองครับดังนั้นสิ่งที่ผมจะบอกคือว่ามันขึ้นอยู่กับเราทำระบบเป้าหมายเราเป็นยังไงกลยุทธ์ที่เราไปใช้เพื่ออะไร นะครับถ้าเราเทรด scalping เราไปใช้ time frame day เนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยเหมาะใช่ไหมฮะเพราะ scalping เป็นการเทรดระยะสั้นเทรดกับ dynamic ตลาดมันก็ตามตลาดไม่ทันหรือถ้าคุณเทรด volatility trading แล้วคุณไปใช้ time frame ที่ใหญ่เกินไป time frame week อย่างเงี้ยมันก็ไม่เห็น volatility ที่มันเป็นเป็นปัจจุบันนะครับดังนั้นหลักการตรงนี้มันก็เลยขึ้นอยู่กับกลยุทธ์มันไม่มีคำตอบตายตัวที่ว่าต้องใช้ time frame อะไรนะครับ ที่ผมเล่าเรื่องนี้เพราะว่ามันจะกลับมาตอบคำถามของสมาชิกท่านนี้หรือว่าน้อง trader ท่านนี้ถามว่า multi time frame มันใช้ได้ work ไหมต้องบอกว่า multi time frame มันคือการ compromise หรือว่าคือการผสมนะครับผสมระหว่างอะไรจริงแล้วการผสมเนี่ยผมมีเวลาน้อยผมไม่อยากจะพูดยาวนะแต่ผมอธิบายง่ายๆคืออย่างนี้ครับสมมุติว่าคุณมีกราฟอยู่หนึ่งกราฟเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ คุณอาจจะต้องการดูข้อมูลที่มันมีความเกิดขึ้นภายในวันหรือว่าเกิดขึ้นภายใน session ที่มีการซื้อขาย กับอีกอันนึงคุณอาจต้องการดูภาพใหญ่ต้องการดูภาพกว้างคุณอาจจะใช้กรอบเวลาเป็น time frame day สมมุติคุณเทรด cryptocurrenct เนี่ยมัน run ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมแปลว่าในหนึ่งวันเนี่ยมันก็จะมียี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าอย่างน้อยยี่สิบสี่จุดนะครับซึ่งแปลว่าตรงนี้ก็จะเป็น time frame ที่มันใหญ่หรือว่าเป็น time frame ที่เรียกว่ามันกว้างซึ่งเราก็สามารถใช้ในการลดทอนรายละเอียดแล้วก็ดูภาพรวมนะครับตรงนี้ก็จะเหมาะสำหรับการดูภาพรวมนะครับการดู major trend นะครับหรือว่า การดูสภาวะแวดล้อมที่มันเป็นภาพรวมนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น time frame เล็กเนี่ยคุณก็จะดูในแง่ของ dynamic ของตลาด ดูการเปลี่ยนแปลง ดูความผันผวนที่เกิดขึ้น เห็นไหมคุณเริ่มเอา สอง ตัวมาผสมกันแล้ว แต่คำถามคือว่าเอาผสมกันแล้วมันใช้ร่วมกันยังไง ขอตอบแบบสรุปสั้นๆเลยนะ ไม่ต้องลงวิชาการมาก เขาจะเชื่อมมันด้วย price level นะครับ เพราะ price level ก็คือ level ใน time series ถูกไหมเช่นสมมติมี P ที่ x อยู่เงี้ย ผมสามารถจะเชื่อม P ที่ x เข้าหา สอง ตัวกันได้ เพราะว่าไม่ว่าจะ time frame ใดๆ มันคือ price level เดียวกัน นึกภาพออกนะฮะ เข้าใจตรงนี้นะนั้นพอคุณเชื่อมด้วย price level ตรงนี้ไม่ว่าจะมีการแสดงผลใน time frame เล็กยังไง ใน time frame ใหญ่ยังไงเนี่ย มันจะมีจุด reference คือที่ price level เดียวกันนั้นในการเทรดเนี่ยของ multi time frame เนี่ยเขาก็จะใช้หลักการของการวางเขาเรียกว่าแนวรับแนวต้านแนวรับผมไม่อยากใช้คำที่ใช้ว่า price level แล้วกัน เพราะบางทีมันไม่ต้องเป็นแนวรับแนวต้านหรอก มันเป็น price level ที่ใช้ในการอ้างอิงนะครับเขาก็จะเอาตรงนี้ในการวางในการวางเพื่อดูว่า สอง ตัวนี้เป็นยังไง ทีนี้ถามว่าวางแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เขาจะวิเคราะห์ต่อ เช่น สมมุติว่าสมมติตรงนี้ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ อาจจะมีรูปฟอร์มของ trend แบบนี้ มี trend มี micro trend มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับ ในขณะเดียวกันสมมุติว่าถ้าเป็นหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอาจจะมีรูปแบบการเปลี่ยนแปลงเอ่อใน หนึ่ง วันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ดูทรงแบบนี้ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเรา apply เช่นเรา apply ค่า moving average เข้าไปนะครับ เราก็จะสามารถดูค่า trend ที่เกิดขึ้นในกรอบ time frame สั้น time frame ใหญ่ได้ หรือว่าถ้า apply ค่าของ volatility เข้าไป ค่าของ momentum เข้าไปเนี่ย เราก็สามารถจะหาค่าความผันผวนหรือการเปลี่ยนแปลงหรือ momentum ในทั้งสอง time frame ได้ ซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็นจุดของการนำไปสู่กระบวนการในการวางแผน วางแผนคืออะไร คือการดูคุณสมบัติของมันนะ อธิบายง่ายๆเลย เช่น ดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าใน สอง ลักษณะเป็นยังไงนะดูการเปลี่ยนแปลง เช่น มันเกิดการขัดแย้งกันหรือคล้อยตามกัน เช่น สมมติถ้าเป็น positive momentum เป็น positive momentum ใน time frame เล็กด้วยไหม เป็น positive momentum ใน time frame ใหญ่ด้วยไหม มีการขัดแย้งกันหรือไม่ หรือว่ามีการคล้อยตามกันนะครับ เข้าใจไหมนี่คือสิ่งการวิเคราะห์ง่ายๆครับ หรือว่าเราดูว่าที่ระดับราคา พี ที เอ็กซ์ เนี่ย ตอนนี้ลักษณะของ momentum ใน time frame เล็กเป็นยังไง time frame ใหญ่เป็นยังไง มีการขัดแย้งกันไหม มีการคล้อยตามกันหรือไม่นะครับ แล้วเวลาเขาทำทางด้านถ้าเป็น robot trade หรือ quantitative trade เนี่ยเขาจะทำเป็น matrix อ่าผมทำให้ดูง่ายๆก็ได้ จริงๆ อธิบายมันจะงงๆหน่อยนะ เช่นสมมุติผมวิเคราะห์ค่า volatility นะครับ ผมวิเคราะห์ค่า momentum นะ อาจจะดู rate of change momentum เนี่ยผมก็จะได้ออกมาแล้วไหมเป็นตาราง ผมก็จะมีตาราง อันนี้เป็นตัวอ้างอิงของ time frame เล็ก อ่า สมมุติเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็น time frame ที่เป็นต้องการดูภาพรวมเป็น time frame day หรือว่า daily chart ใช่ไหมหรือว่า daily อะไรก็แล้วแต่ เราก็จะดูได้ไหมว่า volatility ตรงนี้มันเป็นอย่างไร แล้วตอนนี้มันมีการขัดแย้งกันหรือไม่อย่างไร เราก็เอาตรงนี้มาใช้ประโยชน์ต่อในแง่การวิเคราะห์ต่อนะครับ ผมผมเอาแค่นี้แล้วกัน เพราะถ้าผมลงลึกมันจะกลายเป็นว่าผมสอนเรื่อง time series เรื่อง multi multi time frame นะหรือว่า multiple time frame analysis ไปมันจะลึกเกินไป มันจะใช้เวลานานไป แต่ที่ผมโยงหรือผมเล่ามาถึงตรงนี้นะเพราะว่าผมจะตอบคำถามนะครับที่บอกว่ามันใช้กับ gold และ forex work หรือไม่ ก็ต้องตอบว่ามัน work นะครับ เพราะว่ามันคือเทคนิคหนึ่งของการวิเคราะห์ แต่เทคนิคนี้ไม่ใช่แค่ในเทคนิคใช้นะ ทาง quantitative เขาก็มีการนำไปใช้นะ คุณจะเห็นว่าในบางโมเดลอะเอาง่ายๆอ่ะสมมุติถ้าเป็นการเทรดเทรดธรรมดาเนี่ยคุณจะเคยได้ยินอย่างพวก umbrella scalping นะถ้า umbrella umbrella scalping เนี่ยสมมุติถ้าคุณดู time frame ที่คุณวางแผนในการเทรดเป็น time frame วันเนี่ยถ้าราคาเนี่ยมันอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยอ่าสมมุตินี่คือเส้นค่าเฉลี่ย แปลว่าเขายังมองว่ามันเป็นภาพรวมมันยังเป็น positive momentum อยู่ถูกไหมฮะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้อันนี้เป็น moving average นะ อาจจะเป็น moving average สิบ ของ time frame วันอย่างเงี้ย ถ้าตรงนี้เป็นบวกเป็น positive อยู่นะครับ แปลว่า momentum เป็นบวกนะ แล้วถ้า time frame ของที่เป็นตัวเทรด scalping เนี่ย umbrella scalping นะ สมมุติอันนี้ผมทำที่ สิบห้า นาทีนะ ตอนนี้มันอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยเหมือนกัน ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันบวกทั้งคู่ มันบวกและบวก เขาก็จะใช้ตรงนี้ในการ scalping หรือว่าการเล่นกับ micro trend ที่มันเกิดขึ้น ที่มันมีสภาวะสอดคล้องกันระหว่างสอง สอง time frame อย่างเงี้ย อันนี้ใน forex นะ ลองไปศึกษาได้ พวกที่เป็น umbrella scalping อ่า vector scalping หรือว่าการเทรด swing trade ที่เป็น multi time frame อะไรพวกนี้มีหลายรูปแบบมากที่เขาใช้กันอยู่นะ ก็แปลว่าในตอบคำถามเลยแล้วกันว่าในการเทรดทองคำแล้วก็แล้วก็ค่าเงินหรือ forex เนี่ยก็ work นะครับ มีการใช้จริงแล้วก็สามารถใช้ได้นะครับ